สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนัทมีรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งรายการนะครับตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์อิเซกินะครับ NT ห้าห้าสี่ นะครับรถจดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด ครับใช้งานน้อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็น ห้าสิบสี่ แรงม้าค่ายอิเซกินะครับเล่มพร้อมนะครับ โฟร์ wheel นะครับระบบการทำงานของเขานะครับเป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์เป็น สี่ สูบ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับอ่าพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับรถใหม่ๆนะครับสวยๆนะครับเพิ่งมานะครับเพิ่งลงมาเมื่อวานนะครับล้างก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับเมื่อเช้าก็อัปเดตไปให้ลูกค้าได้ชมกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์หน้าหลังรถสวยๆนะครับใช้งานน้อยนะครับมาดูนะครับรายละเอียดนะครับยางเนี่ยอยู่ที่สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับยางหลัง นะครับรถสีเดิมนะครับไม่มีการปรับสีนะครับยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สีเครื่องนะครับต่างๆสีเดิมนะครับดูไมล์ชั่วโมงนะครับการทำงานนะครับ
พันสองร้อยยี่สิบแปดชั่วโมง
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ห้องโดยสารนะครับนั่งสบายนะครับเบาะนะครับเกียร์นะครับเกียร์หลักอยู่ตรงนี้นะครับเต่ากระต่ายนะครับตัวนี้ปั่น พี ที โอ นะครับส่วนตรงนั้นนะครับเป็นที่ยกนะครับยกเกจหน้านะครับอ่าตัวนี้ก็ยกหางนะครับยกหาง
เจ็ดหน้า ยกหาง
เกียร์ก็จะเป็น shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยก้านเล็กครับนั่งสบายนะครับอิเซกิเนี่ยออกแบบรูปรูปลักษณ์นะครับในการปรับนั่งมาสบายแล้วก็แรงนะครับเหลือๆนะครับตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับไม่มีเทอร์โบจะมีเทอร์โบของอิเซกิก็จะมีแต่รุ่นสี่สิบแรงนะครับเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับตัวนี้ ด้านท้ายนะครับนัดเกาะเป็นหางพวนนะครับผานห้านะครับปอเสรีโชคชัยให้นะครับผานห้าผันใหม่นะครับตัวนี้เป็นผันใหม่ นะครับมาดูว่าใหม่ขนาดไหนนะครับดูชุดท้ายได้นะครับ ด้านท้ายนะครับอิเซกิจัดออปชั่นมาให้เต็มนะครับหลังคาด้านหลังเนี่ยสามารถถอดได้นะครับถอดได้นะครับสำหรับไปเข้า สวนนะครับเข้าสวนที่มันเป็นต้นไม้เนี่ยเข้าได้สบายๆด้านท้ายนะครับมีกระบอกช่วยยกนะครับมีกระบอกช่วยยกหลังเพื่อซับ แรงยกน้ำหนักนะครับได้มากขึ้นนะครับ ซีลล้อหลังนะครับไม่มีรั่วนะครับต่างๆนะครับเดิมนะครับ คิว ซี Mark ต่างๆเดิมนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อ่ารถสภาพเดิมๆแบบนี้เลยครับไม่มีจุดรั่วซึมลูกหมากต่างๆนะครับ เดิมนะครับเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุด ปั๊มนะครับสองห้องนะครับหน้าหลังนะครับ ปั๊มโซล่านะครับต่างๆอ่ะวันนี้เดี๋ยวให้ช่างน้อยรีวิวการทำงานครับจะดันไปดันกลับนะครับเพราะว่าจะไม่ลงหางนะเพราะว่าเป็นหางใหม่นะครับ ไป สี่สิบแรงม้าครับ แรงๆครับ เร็วมากครับตัวนี้นะครับการทำงานเร็วมากนะครับดูหน้าดินที่เกลี่ยไปนะครับทีนี้ก็จะมาดันกลับมาครับ ปึ๊บ แรงเหลือๆครับตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้ ห้าสิบสี่แรงม้านะครับของค่ายอิเซกินะครับ ราคาย่อมเยาครับราคาย่อมเยานะครับพร้อมอุปกรณ์ใหม่นะครับตัวนี้จัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกด้วยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถมาดูรถได้นะครับมาทดลองขับได้นะครับใหม่จริงๆครับตัวนี้นะครับหนึ่งในร้อยนะครับสภาพนี้นะครับรถเดิมๆนะครับหนึ่งในร้อยนะครับบูทคานแน่นๆเลยครับ อ่า ก็มาดูปั่นท้าย พี ที โอ ครับ ปั่นปกตินะครับ ช่างน้อยเปิดฝากระโปรงขึ้นเลย เปิดฝากระโปรงขึ้นเลยครับ นะครับลูกปืนล้อต่างๆนี่แน่นแน่นอยู่แล้วครับเพราะว่าเดิมๆเลยนะครับดูเครื่องยนต์ นะครับไม่มีไอนะครับไม่มีไอออกระบาย น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่ก็ให้ใหม่นะครับ นะครับดูเครื่องยนต์ สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทครับสำหรับเจ้า อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่สี่ นะครับห้าสิบสี่แรงคันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับเป็นเจ้าของได้เลยนะครับหรือเข้าดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ